สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง EB Bahboh วันนี้เราจะมาสอนทุกคนจัด skincare routine อีกแล้ว เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยฝากคำถามเข้ามาแบบนี้เลยตะดึง เออ นั่นแหละเราก็เลยจะมาจัด skincare สำหรับคนที่ขี้เกียจทา skincare หรือว่าเฮ้ยพี่มีอะไรที่แบบใช้ หนึ่งถึงสอง ตัวคือจบไหม มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ ที่เราจะพาทุกคนมาจัด skincare ให้มันครอบคลุมหลาย ๆ ปัญหา ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาแบบมีสิวนิดหน่อย มีหน้าหมองคล้ำนิดหน่อย แล้วก็แบบหน้าแห้งก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่ามันจะเป็นการรวมทุกอย่างมาในตัวเดียวก็คือเราจะหา skincare ที่แบบเอ้ยทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้นำไปใช้กันและที่สำคัญเนี่ยจะเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนใครประหยัดอะไรได้ก็ประหยัด ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเอ้ยวันนี้เราจะมาสอนจัด skincare ให้มันครอบคลุมทุกปัญหาสำหรับคนที่ขี้เกียจทายังไงบ้างไปดูกันเลยทุกคน หลักการง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าเรามีโจทย์ของเราแบบโอ้โห เยอะขนาดนั้นทั้งแบบลดการอุดตันจากสิว ลดการอักเสบ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวดังนั้นเนี่ย เราต้องมองหา skincare ที่ตัวหนึ่งเนี่ยมันมี active ingredient หลาย ๆ ตัวมาก ๆ ในตัวเดียวนะ เพื่อที่จะได้ใช้ หนึ่ง ตัวคือจบปึ้งได้หลายปัญหาเลย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน routine จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเริ่มกับคำถามนี้ก่อนก็คือ cleansing cleanser ที่ใช้ตัวเดียวจบเลยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ซึ่ง cleansing cleanser ที่เราจะแนะนำนะ นั่นก็คือตัว Cerave Hydrating Cream to Foam ตัวนี้เลย ตัวนี้มันดียังไง มันดีตรงที่ตัวเดียวเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้ง cleansing แล้วก็ cleanser เลย ก็คือถ้าใครขี้เกียจแต่งหน้าแบบเบาๆ ใช้กันแดดที่ water resistant หน่อยก็สามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลย ก็คือเราเคยรีวิวรวมใน Cerave ไปแล้วก็คือเป็น favorite ตัวหนึ่งเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครแต่งหน้าเบาๆ ทากันแดดอะไรแบบนี้ใช้ตัวนี้คือจบเลยไม่ต้องหลาย step ก็คือประหยัดเงินเอาเงินสอง step เนี่ยมาซื้อ step เดียวเลย แต่ว่าถ้าใครที่แต่งหน้าหนักๆแบบโอ้โหมาสคาร่าแบบ resistant แบบ water resistant ขั้นสุด eyeliner แบบ resistant อันนี้เราก็แนะนำว่าควรจะใช้ cleansing ที่เป็น oil base เข้ามาร่วมด้วย แต่ว่าถ้าใครแต่งหน้าแบบเราหรือว่าผู้ชายที่แต่งหน้าเบาๆ แค่ทาครีมกันแดดอะไรแบบนี้ หรือว่าใครก็ได้ผู้หญิงนะที่แบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะช่วง work from home เนี่ย อันนี้ก็คือตัวเดียวจบตอบโจทย์ราคาถูก ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนแบบ cleanser ที่เนื้อเป็นแบบขุ่นๆอะไรแบบนี้ แล้วเวลาเราผสมกับน้ำไปเนี่ยมันจะเกิดฟองนิดนึง ก็คือไม่ได้นิดนึงอ่ะก็คือเกิดฟองทำให้ล้างหน้าได้สะอาด แล้วก็ข้อดีของเขาคือตัวนี้เป็น พี เอช balance ไม่ทำลาย skin barrier ของเรา แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้น ช่วยเสริมชั้นผิวขณะล้างหน้าด้วยก็เป็น cleansing cleanser ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยสำหรับตัว Cream to Foam นี้ อ่ะแล้วเราก็มาถึงคำถามที่สำคัญว่าเฮ้ยครีมตอนกลางวันเนี่ยหนูจะใช้อะไรที่แบบเฮ้ยตัวเดียวจบเลยแล้วก็ครบแบบทุกปัญหาเลยหนูไม่อยากทาอะไรเยอะเพราะหนูเป็นคนขี้เกียจหนูแบบต้องการ work from home อะไรแบบเนี้ยเราก็มีตัวเลือกมาให้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป หิ้วหิ้วหิ้วชั้น Skincare มาเลยเดี๋ยวเราจะมานั่งหาสดเลยนะทุกคนว่ามันจะมีตัวไหนบ้างที่ช่วยตอบโจทย์สำหรับคำถามนี้เดี๋ยวเราขอหาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะถ้าตอนกลางวันใช่ไหม เราแนะนำตัวนี้เลยละกันทุกคน คือตัวนี้มันเป็นครีมที่เราได้ลองใช้ประมาณแบบสองอาทิตย์กว่าแล้วก็คือเป็นแบรนด์ไทยนะทุกคนก็คือตัว Herbitage B Barrier ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นะก็คือถ้าเราอยากหาตัวที่มันใช้ตัวเดียวจบตอนกลางวันเนี่ยต้องหาตัวที่เป็น moisturizer ด้วยลดการอักเสบด้วยอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ย base ที่สำคัญที่สุดก็ควรหา moisturizer ที่ทำได้หลายๆอย่างซึ่งตัว Herbitage B Barrier เนี่ยเขาเป็น moisturizer ที่เสริมชั้นผิวได้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมเราถึงแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปโดนตัวนี้มาเพราะเราใช้แล้วเรารู้สึกชอบนะก็คือตัวนี้เขามีตัว สองเปอร์เซ็นต์ Ectoin ตัว Ectoin เนี่ยทุกคนมันเป็นสารใหม่ที่น่าสนใจมากแล้วก็มีการศึกษาเกี่ยวกับตัวนี้เยอะมากเลยโดย Ectoin เนี่ยมันเป็นสารสกัดที่ได้จากแบคทีเรีย Halomonas elongata ซึ่งมันเป็นแบคทีเรียที่มันทนในสภาวะอากาศแบบสภาวะอุณหภูมิสูงๆได้หรือว่าเย็นจัดได้มันก็เลยถูกเอามาใช้เพราะว่าสาร ectoin เนี่ยมันมีคุณสมบัติหลายอย่างเลยอย่างแรกเลยมันสามารถเป็นสารลดการอักเสบได้อย่างที่สองมันเป็นสารให้ความชุ่มชื้นได้แล้วก็อย่างที่สามมันยังมีผลในการเป็น antioxidant ที่ดีอีกด้วยเห็นไหมว่าสารตัวนี้เป็นอะไรที่ครบแล้วเขาก็ใส่มาถึง สองเปอร์เซ็นต์ ectoin นั่นเองสำหรับ Herbitage ตัวนี้และนอกจากนั้นเนี่ยตัว ectoin เองเนี่ยมันยังเป็นสารให้ความชุ่มชื้นได้ด้วยเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดน้ำเข้าหาตัวมันให้แน่นๆนะทุกคนแล้วมันจะดูดแน่นมากดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยเป็น moisturizer อีกตัวหนึ่งที่ดีสำหรับตัว ectoin เขายังมีตัว hyaluronic acid ทั้งหมด แปด โมเลกุลเลยทุกคนก็คือมีเล็กมากเล็กกลางใหญ่ครอบคลุมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปกปิดผิวชั้นนอกแล้วก็ซึมลึกไปยังผิวชั้นในเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทุกคนดูกันเลยว่ามันมี hyaluronic acid โมเลกุลไหนบ้างเพราะว่าถ้าเราพูดไปเนี่ยทุกคนก็คือเอ๊ะป๊อกเลยหลับเพราะว่ามันเยอะจริงๆ เขายังมี สิบเปอร์เซ็นต์ Ceramide Complex ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ช่วยในการเสริมชั้นผิวเราให้เกาะผิวเราเนี่ยแข็งแรง เพราะว่าเราเคยบอกหลายๆคนเป็นหลายๆคลิปแล้วว่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของผิวที่จะแข็งแรงได้นะทุกคนก็คือชั้นผิวเราต้องแข็งแรงก่อนพอชั้นผิวเราแข็งแรงแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกับผิวผิวเราก็จะมีความอดทนแล้วก็มีความสุขภาพผิวที่ดีดังนั้นเนี่ยการเสริมชั้นผิวจึงเป็นพื้นฐานสำหรับผิวที่ดีซึ่งตัวนี้ก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ Ceramide Complex ที่สามารถช่วยเสริมชั้นผิวได้ด้วยและตัวนี้เขายังมีตัว สามเปอร์เซ็นต์ Tranexamic Acid ซึ่งมันเป็นสารที่ช่วยลดเม็ดสีแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวอีกด้วยก็คือนอกจากนั้นเนี่ยตัว Tranexamic Acid อะทุกคนไม่ใช่แค่ลด รอยคล้ำหรือว่า hyperpigmentation หรือว่าความคล้ำจากผิวเท่านั้น มันยังมีงานวิจัยว่าการใช้ tranexamic acid เนี่ยมันสามารถช่วยลดรอยจากสิวได้ด้วย ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตัวนี้ และอีกสารหนึ่งเลยนะทุกคนที่เป็นเหมือน signature ของแบรนด์เลยก็คือตัว Purified Bromelain ซึ่งมันเป็นสารสกัดจากเหง้าสับปะรดที่ทำการวิจัยโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปเอาสารตัวนี้มาโดยการศึกษาจากตัว Purified Bromelain เนี่ยพบว่าสารตัวนี้มันเป็นสาร antioxidant ที่ดีก็คือสามารถช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ และนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยในการลดการสร้างเม็ดสีได้ด้วย ก็คือจาก ingredient ทั้งหมดที่เราบอกมาเนี่ยคือ active ingredient เขาเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็น moisturizer ที่ตัวเดียวจบเลย ถ้าเราจะหาอะไรที่มาทาตอนกลางวันสำหรับคนที่ขี้เกียจแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นแบรนด์ไทยราคาก็ไม่ได้แพงมากดังนั้น เราก็เลยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยทุกคน และ texture ของเขาอ่ะทุกคนคือ texture ของเขาเบาสบายมาก เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะ นี่ดู คือ texture อ่ะเป็นเหมือนแบบมอยเจอไรเซอร์ที่เนื้อเบาๆ แล้วก็เห็นไหมซึมไปแล้วก็คือซึมง่ายเกลี่ยง่าย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์หรือว่า mineral oil หรือว่าพาราเบนใดๆ ดังนั้นเนี่ยคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ แล้วนอกจากนั้นตัวนี้ยังสามารถเอาเป็นมอยเจอไรเซอร์ทาใต้ตาได้อีกด้วย ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ใต้ตาก็คือจบเลย เพราะว่าเราบอกเสมอว่าถ้าใครงบน้อยเนี่ยการใช้ eye cream เนี่ยไม่จำเป็นก็คือใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ทาหน้ามาทาใต้ตาได้เลยก็คือจบ แล้วก็ถ้าใครผิวมันหรือว่าผิวผสมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าใช้ตัวเดียวตัวนี้คือจบเลยตอนกลางวัน ไม่ต้องเสริมมอยเจอไรเซอร์อีก แต่ว่าถ้าใครผิวค่อนข้างจะแห้งเราแนะนำว่าควรจะหามอยเจอไรเซอร์เนี่ยเข้ามาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งโดยอาจจะเป็นพวกแบบ Cerave Pimprove หรือว่า Cerave เอ็ม ดี ก็ได้ เพราะว่ามันจะช่วยในการเสริมฤทธิ์ในการเสริม skin barrier แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของตัว Herbitage ไปด้วย ก็คือเราจะได้ฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งว่าเอ้ยกันแดดสำหรับคนงบน้อยใช้อะไรดี โดยหลายๆคนเนี่ยอยากได้กันแดดที่มันมีส่วนผสมที่ช่วยในการลดการสร้างเม็ดสีด้วย โดยเราก็เอามาเสนอถึง สอง ตัว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะทุกคน ตัวนี้ตัว Nivea Luminous Spot Clear เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ตัวนี้เลยข้อดีก็คือมันเป็นกันแดดที่เนื้อเบามาก ก็คือจะมีความเป็น Chemical Sunscreen แล้วก็ใส่ Chemical Sunscreen ไปหลายตัวเลย และนอกจากนั้นเนี่ยสาร whitening ของเขาเนี่ยก็คือตัว Thiamidol นั่นเอง เป็น Thiamidol ในราคา drugstore นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้กันแดดที่มันสามารถช่วยลดเม็ดสีไปด้วยก็คือตัว Nivea ตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ตัวที่มันแพงขึ้นมาเราก็ชอบตัวนี้เลยตัว LaRoche Posay Anthelios Age Correct ตัวนี้ก็จะมี Resorcinol ที่ช่วยในการลดเม็ดสีได้ด้วย แล้วก็สารกันแดดเนี่ยค่อนข้างจะแน่น เหมาะสำหรับใครที่เออต้องการออกแดดแล้วก็ลดเม็ดสีได้ด้วย ก็คือสามารถใช้ สอง ตัวนี้ได้เลย อันนี้คือราคาถูก อันนี้คือราคาแพงกว่า อ่า อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งเพราะว่า night routine เนี่ยเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนเนี่ยคิดว่าจะต้องทาหลาย step เราก็เลยลองไปแบบคิดมาว่าเฮ้ยมันจะมี Skincare อะไรที่มันจะสามารถทาประมาณ หนึ่งถึงสอง step แล้วจบไหม อย่างแรกเลยนะ การทำความสะอาดหน้าก็คือใช้ตัวที่เหมือนตอนเช้าเลยก็คือตัว Cerave Cream to Foam คือใช้ตัวเดียวกันไม่ต้องใช้เยอะก็คือจบแล้วก็ประหยัดหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้มอยเจอไรเซอร์สำหรับตอนกลางคืนเนี่ยเราแนะนำว่าใช้ตัวเหมือนตอนกลางวันที่เราแนะนำไปก็ได้ก็คือตัว Herbitage ยี่สิบสี่จุดเจ็ด มันสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย เพราะว่าซื้อมาครั้งเดียวคือต้องประหยัดใช้ได้ทั้ง สอง เวลาเลย ส่วนตัวต่อมาอีกสูตรหนึ่งที่เราแนะนำเลยนะของ Herbitage ก็คือเป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยส่วนประกอบน่าสนใจมาก ก็คือตัว Herbitage The Concentrate ยี่สิบห้าจุดแปด ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเล่าส่วนผสมให้ฟังทุกคนมันเหมาะสำหรับการใช้กลางคืนมาก เพราะว่าอย่างแรกเลยเขามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Bakuchiol ตัว Bakuchiol เองเนี่ยเป็น phytoretinol ซึ่งมันมีฤทธิ์ในการกระตุ้นคอลลาเจนได้เหมือนการใช้เรตินอลเลยแต่ว่าผลข้างเคียงน้อยกว่า และนอกจากนั้นตัว Bakuchiol เองยังมีฤทธิ์ในการเป็น antioxidant ได้เป็นสาร whitening ได้ก็เป็นอีก ingredient หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ ไม่เพียงเท่านั้นในแง่ของริ้วรอยนะเขายังใส่ตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ retinal มาด้วย ซึ่งตัว retinal เนี่ยมันเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A ที่เปลี่ยนแค่หนึ่ง step ก็คือจาก retinol กลายเป็น retinoic acid ดังนั้นเนี่ยเราสามารถหวังผลในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยหนาขึ้นได้ ถ้าใครอยากหวังผลในเรื่องริ้วรอยนะ เราก็แนะนำให้ใช้ตัว retinal เพราะมันอาจจะหวังผลในเรื่องริ้วรอยได้ดีกว่า retinol และนอกจากนั้นตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ retinal เนี่ยมันยังมีฤทธิ์ในการช่วยในการผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตันอีกด้วย ก็คือฤทธิ์ของ bakuchiol กับ retinal เนี่ยผสมกันมันก็จะช่วยส่งเสริมกันในเรื่องของแบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลด fine line ริ้วรอยเล็กๆ บริเวณใบหน้านะแล้วนอกจากนั้นยังสามารถช่วยลดการอุดตันจากสิวได้อีกด้วยเฮ้ยส่วนใครที่กังวลนะว่าการใช้ bakuchiol เปอร์เซ็นต์ที่เยอะขนาดนี้กับ retinal เปอร์เซ็นต์แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง เลย จะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวผิวจะอักเสบไหม อันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัว Herbitage ยี่สิบห้าจุดแปด เนี่ยเขามี สิบเปอร์เซ็นต์ niacinamide ที่มันจะมาช่วยลดการอักเสบลดการระคายเคืองจากทั้ง สองตัวที่เราบอกไปนะ แล้วนอกจากนั้นตัว niacinamide เนี่ยมันยังมีฤทธิ์ในการลดเม็ดสีได้ด้วย โดยตัวมันจะยับยั้งเมลาโนโซมทำให้มันสามารถลดทั้งการอักเสบได้แล้วก็ลดเม็ดสีได้ก็คือได้ผลในการ whitening ไปอีกด้วย ส่วน texture ของเขานะทุกคนก็คือ texture เขาค่อนข้างดีไม่มีความเหนียวเลยเนื้อเนื้อ Skincare ก็จะมีความเหลืองหน่อยๆมีความเหลืองแล้วก็เนี่ยเหลืองเลยเห็นปะแล้วก็เป็นเนื้อเบาๆนี่เห็นไหมซึมไปแล้วก็คือเนื้อเขาเบามาก วิธีการใช้เนี่ยเราจะมีวิธีการใช้ สอง อย่างก็คือด้วยความที่ ยี่สิบห้าจุดแปด เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ active ingredient ที่ค่อนข้างสูงเลยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ bakuchiol กับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ retinal เนี่ยแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ niacinamide เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสูงวิธีการใช้ถ้าใครกลัวระคายเคืองนะเราแนะนำว่าอาจจะผสมกับตัว ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เข้าไปในอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้วก็เอามาทาทั่วหน้าได้เลย อันนี้มันก็จะช่วยในการลดการระคายเคืองได้มากขึ้น แต่ว่าส่วนตัวเราอ่ะเราไม่ได้ผสมนะ คือเราทาเป็น step เลยคือ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือต่อ ยี่สิบ ห้าจุดแปด จบ สอง ตัวสามารถนอนได้แล้วก็ครอบคลุมเกือบทุกปัญหาผิวเลย แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดด้วยเหมาะสำหรับคนขี้เกียจที่สุด ใครที่มีรอยสิวแบบรอยสิวเยอะๆ หรือว่ารอยฝ้าเยอะๆ เราแนะนำว่าอาจจะเสริมตัว whitening ที่แต้มเฉพาะจุดไปก็ได้ โดยตัวนี้เราชอบมากเลยก็คือตัว Level Serum ของ Regimen Lab ตัวนี้จะหาซื้อยากหน่อยเพราะมันเป็นแบรนด์ของแคนาดานะทุกคน โดยความดีงามของเขาอ่ะคือสารตัว Active Ingredient ของ Level Serum เนี่ยเขามีสาร whitening ที่เป็น Active Ingredient ถึง เก้า ตัวก็คือเยอะมากดังนั้นเนี่ยมันก็เลยช่วยในการลดเม็ดสีได้ดี แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยทุกคนคือเบามากสามารถแต้มเฉพาะจุดได้โดยแบบไม่รู้สึกหนักหน้าเลย เราก็แนะนำนี่ เนื้อเบามากเนื้อเป็นน้ำเหลวๆเลยเอออันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เสริมมา แต่ถ้าใครงบน้อยหรือว่าแบบเอ้ยไม่อยากซื้อเสียเงินเยอะเนี่ยก็คิดว่าตัว Herbitage สองตัวเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้แล้วอ่าสำหรับคลิปสอนจัด skincare routine สำหรับคนขี้เกียจในวันนี้เพื่อครอบคลุมหลาย ๆ ปัญหาเนี่ยหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถได้ประโยชน์จากการที่ฟังเราในวันนี้นะ ถึงจะไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ตาม แต่ก็ได้หลักการแนวคิดหรือว่ารายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับ Active Ingredient ที่มันจะค่อนข้างจะครอบคลุมหลาย ๆ ปัญหา แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการเลือก Skincare สำหรับทุกคนได้สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป อี บี บ้าบอด้วยนะทุกคน เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปส่วนใครมีคำถามอะไรใน Skincare ตัวไหนหรือว่า Active Ingredient ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยเออสำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย